อะ อร่อย อร่อยมากเลย ผมอร่อยเพราะอะไรอะเหรอ โดนัทเนี่ยแหละ กินให้หมดเลย ไอ้อะไรวะเนี่ย แล้วก็ อันนี้ด้วย เย้ จะเล่นทุกเอฟเฟกต์เลย เล่นทุกเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์นี้ของง่ายๆก่อน ต่อไป อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาใหม่ ให้ไอ้รถคันแดงๆไปก่อน ไปเร็วๆเร็วๆอ่ะ เราต้องเล่นให้ผ่าน ถ้าไม่ผ่านไม่ได้นะ ไม่เป็นไรให้มันไป ลงน้ำไปอันนี้รู้ทริคนะ เดี๋ยวขอแบบ ยังไม่ให้รู้ทริคก่อน อ่ะให้รู้ทริค อืม มา ชึบ ว้าม ว้าม จอดจอดจอด วันอ่ะ จอดดีๆล่ะ โอ้ยจอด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  เดี๋ยวเราไปตรงนั้นก็ได้ได้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟเฟกต์นี้นานมากเลย อันเนี้ยง่ายเลย ฟึบ ว่า เอฟเฟกต์ต่อไป ไปเลยวิ่ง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  ชึบ ชึบ ชึบเออเออไม่ไม่ไม่ ไม่เออได้ได้ได้อยู่ ชื่อเฟียว เตียว มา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  ชนเลยชน ไปอีกนิดนึง